นั้นวัน
เออกูแพ้เลยแพ้แล้วไอ้เหี้ย มีเอลสูอะไร
พี่เมลกับพี่แกดิ
โอ้ยเฮียมันคอเซ็นเตอร์เกินไอ้สัตว์
เพราะเพื่อน
ไม่ก็ไม่เช้าเข้ามาไง ก็ตอนบ่ายก็เข้าไป
มา
เบื่อ ทำไมหน้าจอมืดจัง
เฮ้ยทำไมวันนี้เข้าช้าจังวะ เกมแรกนะเว้ย
มันโกงไอ้ยของน้องข้างโกง แล้วมันเกะมันเล่นคอมโมกบดีเดียวพี่
แม่ก็เข้าทาง
ไม่ได้มองจอ
เรื่องที่
<laughs>
รับอีกเว็บ
เฮ้ยกูรักนก
ได้ตึงเกิน
เอง
เนี่ยครับ
จอบอจอบอ เอลเอล
ไหนวะ
บูมบูม
จังหวะนี้ยังไงโดนทัน
โอ้ยมันยืนบังอ่ะ
มันบางมันบางมันบาง
มันยืนบัง
อุ้ย
เออ
ตาย
มาเล่นมังกรแล้วไหม
ให้โรมลีมาเล่นไฟมังกร
มามามา
ได้ปะ
ฟินิกมาถอย
ฟิกฟิก solo queue ไปดีน้องเฮ้ยพี่น่าตึงไปเปล่าวะ
มามา
ปากดีจัด
รวบผมจะรวบ
ไม่ได้รอดไม่วิเลียมาวิเลียมา
ไอ้เหี้ย ไอ้
นี่เรียหมดนะ สวยนี่ตาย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  โอ้ยเหี้ยตีพอดีเหรอวะ
ตายไหม เออไม่ตายวะ
พอดีวะ เหี้ยเกือบตายสไลด์ได้โล่พอดีแม่ง
เนี่ยเมื่อกี้บีซีคิดว่าวิเลียจะตายไหม
แม่งอยู่พอดีเหี้ยแม่งไม่ตายเฉยเลย
เคยขับรถมานะ
เหี้ย เอ้าไม่เอาต่อ แอนอะ
ได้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 
กูรอดแล้วกัน เอาเป็นว่ากูรอด
เออเออมึงรอดมึงรอดมึงรอดพวกกูก็รอดเหมือนกันแต่วีเจนไม่รอด ขอเวฟก่อนเดี๋ยวกลับบ้านกูว่าโดนลิเลียแน่เลยกูเนี่ย เวฟเขาผมคือเวฟ เดี๋ยวก่อน ว้าแบบนี้อันตราย พี่โด พี่เขาจะดึงเอาแบบว้าวคาร์บอยอ่ะ
ถูกโจมตี แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
อันตีอีก8 วิ
หนีตายคือหนีตาย
ถ้าโบบาลอนปรับใหม่มาแม่งกูเลยอยาก
เหนื่อยวะ ดีหรือไม่ดี
ปรับเล่น เลือดเหี้ยจริงนะไม่มึงแม่งออกตัดเลือดแม่งออกอะไรเรียวเบสซิ่งมาแม่งแทบไม่มีผลเหี้ยอะไรเลยอะเลือดอะ โคตรส้นตีนอะตัวควยอะไรไม่รู้
อืม
แต่คนเล่นแม่งต้องเล่นเป็นด้วยนะไม่ใช่แบบจะหยิบเกมไหนก็ได้นะเว้ย
เออจริงจริง เฮ้ยเฮีย
เว้ยเว้ย
แบบ
ให้ได้กลางนะเว้ยไม่ไปนะ
พี่แจนไปนะ
มีล็อกซ้าย
มันชัวร์นะ
ขอด้านหลังป้อมแบบ พี่เจมส์บน
ไม่อยู่บนนะ
เดี๋ยวเอาบน ปีกแล้วก็เอโซตัง
แก๊กไม่เอานะเพื่อน ขึ้นบนเลย
ก็ปุ่มเลย
ไม่ถึงว่าตัวหลังนี่
พี่นี่อยู่ล่างนะ
เดี๋ยวครับ อืมอยู่กลางหมดเลย
รอรอรอ
นี่น่าอย่างพิ้ว
แน่นอนเม้มขนาดนี้
ตัวไม่พูดไม่จำ
มันขับรถแล้วนะ ตาแรกก็ชนะอยู่นะ
เรามีป่าอย่างบ้าๆเรากลัวอะไร อืมกลัวกบกลัวกบไอ้เหี้ยกลัวกบ
<laughs>
เห็นว่าไม่ได้มองมองแต่คีปไอ้ตัวนั้นอ่ะ
แต่ไปจุดเลือดกู
มันไม่ตายสักที กูมีอยู่ว่า กูห่วงคีป
เฮ้ยดักได้ปะวะไอ้เหี้ย สัตว์ เฮ้ย20 วิทันปะดักอะ
ถ้าช่วยกันตีน่าจะทัน
ไม่ทันละ
ไม่น่าทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเกินครึ่งแล้วอ่ะ เอ้ยต้องลงล่างใช่ไหม
เหี้ยหมาบ้านกูก็หอนจังเลย
วันนี้วิ่งเร็ววันนี้วันนี้วันนี้ เอาไม่ชินจังวะ
กูว่าตัวมันเก่งอยู่นะเว้ยทำไมมีแต่คนว่าตัวมันอ่อนวะ ไอ้ป่าตัวเนี้ย
ตัวไหน มันแล้วแต่คนเล่นด้วยอ่ะ
ตอนเปิดอันติอ่ะแล้วก็แบบมันเล่นคล้ายได้อะเพราะว่ามันก็เก่งดีนะ
อืม
ในทิกตอกอ่ะมีแต่คนว่ามันอ่อน
ก็อย่างที่เอชีว่าบอกว่าหยิบอันไหนก็แบบไม่ใช่หยิบได้ทุกตา มันเก่งเฉพาะ
เล่นตัวนี้มันก็โง่อะ ใช่ใช่ใช่ตัวใหม่ไม่ได้หยิบได้ทุกตา
สิ่งนี้
กลางอะติโป้งอ้าวแอคแอคห้าวห้าว ห้าวนี่ได้หมดมึงตัวเดียวจบได้มึงเป็นอีกตัวเดียวปล่อยเลยคิว
ป้อมเลน Dark ของเรา
สี่ตัวลุมกระทืบมัน จบได้ละ
ใช่ไหมใช่ไหม มีล็อกค่ะวิ่งมาดิวิ่งมาดิ วิ่งมาดิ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  อะไรอ่ะ แทงแทงจบแม่งเลย ล็อกล็อกไว้ล็อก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 
เอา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 
เอาเอาเอา
เอา
ความสำหรับ
หมดตี้คลิปมันหมดอะดิตอนแรก หมดตี้
เราไม่บอกว่าพี่ถือพี่
มันหมดคลิปมันหมด ไปป้อมอย่างเดียวเลย
บอกอย่างเดียวไม่สนใจคลิปเลย
ไปแล้วครับตายคนละหนึ่งให้หมด ก็ยังไม่ตายนะหน่อย
ไอโฟก็สวย
เว้ยขนาด
โอ้
ไอโฟก็สวยยกโลกไปดูดีนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ปารีบอะปารีบ <laughs>
ระวัง Dark Slayer ให้ที
รักรักรัก
ถอยหน่อย
อืม
กูถอยหน่อย
<laughs> เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น
จากไหนครับ ไปไหนดีวะ
เว้ย
แม่งค่อยหกค่อยกันนะ
ชี้ ง่ายๆเหรอว่าไม่อยากทำเว็บเลนไหนก็ปล่อยเลนนั่นแหละ
เออ นี่เลยคาเวฟนี่แหละ อะไรครับ
เฮ้ยจะไม่เจ็บ จะได้หรอ
เว้ย อะไรครับ
เจ็บนะเจ็บนะ อืม
เฮ้ยไข่มันลงหมด
อ้าวไม่ทันละ
มันชีพหมด
โอ้กบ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 
ไป
กูไหลหมดเลยไหมคุณ เลี้ยงกูหน่อยหมดไหลไหลได้ได้ป้อมได้ป้อมด้วย
ป้อมศัตรูแตกแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลน
เลี้ยงหน่อยเลี้ยงหน่อยเลี้ยงหน่อยไหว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 โอ้ยป่าทำไรอ่ะ
ตายตายตายหมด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 
เออป่าทำไรอ่ะ เออ
ค้ำไงค้ำค้ำ ค้ำไงไปค้ำไง
อุ๊ยไปกองทำไมอยู่ตรงมุมป้อมเขาอะเฮ้ยมุมบอกเขาเลยนะ
ครับ สามสี่
ไอ้แม่งกูโดนบัฟแดงไอ้เหี้ยกูหนีไม่ได้แม่งบัฟแดงควยจัด
เฮ้ย
ออกไม่ได้อะ
เอ้านุ่นไปไหนวะ
ออกไม่ได้คือเขาได้แล้วเห็นไม่โหลด
เฮ้ยเราจะตี้